อ่ะกระไหล่ตรงยุคอ่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ขอบคุณครับฟังแล้วชื่นใจ ผิดถูกไม่รู้ คนแรกตอบมากระไหล่ตรงยุคอ่าฟังแล้วก็ชื่นใจ เป็นบล็อกจริงแกะบล็อกสดอ่าโอเค นี่ จานใหม่ จานใหม่ กับจานเดิมแยกกันยังไงเออ เก๋หน้าเพี้ยน อ่ะ นะครับ คมชัดกระไหล่แท้ แท้เจาะห่วงทีเดียวแท้ห่วงด้านหลังปิ้นดี จานลายมือหลวงปู่แน่นอนอ่ะ มีรอยแกะต่อยันอ่านี่คือเราผมจะรู้แล้วครับว่าใครที่ดูพระเป็นแล้วหรือยังไม่เป็น อ่า นะครับเก๋หน้าเพี้ยนไม่เพี้ยนนะฮะหน้านี้แหละครับ ถ้าคิดว่านี่เพี้ยนไม่มีแท้ไม่มีเหรียญแท้ในโลกแล้ว
อันนี้คมสุด
นะครับอ่านะถ้าคิดว่าเหรียญนี้หน้าเพี้ยนก็จะไม่มีเหรียญแท้ในโลกทันทีครับ นะเพราะว่าอันนี้คือหน้าไม่เพี้ยนตรงบล็อก นะเจาะทีเดียวอ่ามีเหตุผล เจาะทีเดียวอ่าตัดมีครีบปิ้นอ่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ใช้ดูได้ จานใหม่ ใครที่บอกว่าจานใหม่ และจานเดิมเป็นยังไง นะครับแต่คนที่ใช้เรื่องรอยต่อยันเป็นที่ตั้ง เหรียญนี้ก็จะก็จะได้เปรียบคนอื่นนะเห็นไหม ตัวทอธง นี่แกะเส้นก่ายกันชัดเจน ศีรษะทองนี่ตัวสอสารานี่ เนี่ยเส้นก่ายกันเหมือนเอาไม้เอาเหมือนเอาไม้ขีดมาต่อกันเลย เห็นไหมฮะเนี่ยรอยต่อยันนี่โอ้โห ชัดเจนครับ เห็นไหมตัวตอเต่าเนี่ยเห็นไหมการแกะตัวหนังสือรอยต่อยันนี่ตัวนอหนูนี่ชัดเจนนะ กระไหลตรงยุค อ่ากระไหลตรงยุคตรงยังไง ก็ นี่ไงตรงกันไหม มีพ่อเปาะอีกเหรียญใช่ไหมอยู่ไหนพ่อเปาะ
เปาะอยู่กับหนู
อ่า นะ เห็นไหมครับ ฉะนั้นคือนะฮะถ้ากระไหลยุคถัดมา นี่ ชุบนิกเกิล กับยุคถัดมานะครับ กระไหลยุคถัดมาชุบนิกเกิล ฉะนั้นแล้วนะครับ เราอะถ้าให้ความสำคัญ กับพระที่อยู่ตรงหน้า พระเครื่องไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าส่องพระไป หัวสมองยังคิดถึง คำพูดของเซียน เรียกว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ฟังมามากกว่าความสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันเหมือนกับคนบอกว่าเฮ้ย นะ ไอแมวหน้าสั้นๆคือหมีโคล่า จริงๆมันเป็นแมวเปอร์เซีย ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นหมีโคล่า คุณก็จะไม่เชื่อว่ามันคือแมวเปอร์เซีย อารมณ์เดียวกันครับนะ ทุกวันนี้คนเราที่ดูพระไม่เป็นน่ะเพราะเขากรอกหูมามาก นะครับเวลาส่องพระก็จะนึกถึงแต่ข้อมูลที่เขากรอกหูมา ซึ่งข้อมูลที่กรอกหูได้ยินมาเนี่ย เราไม่เคยฉุกใจคิดสักนิดแล้วว่ามาได้รับการพิสูจน์หรือยัง นะครับ อันนี้คือแท้ นะเหรียญที่แท้คือสามารถดูแท้ได้ภายในไม่เกินห้าวิด้วย กระไหลตรงยุคอ่าเจาะทีเดียวไม่มีรอยถอดตัวหนังสือมีรอยต่อยันอันนี้แท้แล้ว อ่านะครับแล้วคนที่บอกจานใหม่เนี่ยถ้าเหรียญนี้จานใหม่ผมบอกเลยครับ นะ ก็ ก็จะไม่มีนะฮะลายมือให้คุณได้จำ ในการพิจารณาเหรียญนี้แน่นอน เหรียญที่เดิมทั้งหมดครับ เห็นไหม กระไหลตรงยุค และกระไหลแบบนี้สามารถเอาไปดูเหรียญอะไรได้ทุกเหรียญครับที่เป็นเหรียญสร้างในปี สองพันห้าร้อย บวกลบไม่ว่าจะเป็นพ่อสดวัดปากน้ำ พ่อเพลินหนองไม้เหลือง คือในเหรียญกระไหลทองทั้งหมดนะครับ อ่าฉะนั้นคำตอบแล้วเหรียญนี้คือเหรียญแท้ครับ ใครที่ตอบว่าแท้ นะก็ถือว่าคุณสอบผ่าน อ่านะฮะเหตุผลที่บอกว่าแท้ก็คือกระไหลถึงยุคเหลืองข้างล่างขาว เห็นไหมฮะอ่าจานจานเดิมนะครับตัดตรงยุค อ่าเห็นไหมฮะเจาะทีเดียวไม่มีรอยถอด อ่าใครที่ตอบแท้ก็ดีใจด้วยนะครับ อ่าใครที่ตอบแท้ก็ดีใจด้วย เนี่ยกระไหลก็จะเหมือนกันอ่ะ เห็นไหมฮะเพราะ เห็นไหมฮะกระไหลแบบเดียวกัน แบบเดียวกันไหม อ่าถ้าแบบเดียวกันก็คือจบ นะครับเพื่อนๆก็เข้าใจแล้ว ไหนมีอะไรให้ตื่นเต้นกันอีก อืมอันนี้ เหรียญนี้ต้องบอก เป็นเหรียญที่ใครก็อยากดูเป็น
ใช่
ใครก็อยากได้เหรียญเนี้ย รับจากหลวงพ่อน้อยมาแล้วโดนรถชน
ครับ
รับเพิ่งรับจากวัดเลย
ครับ
ออกมาโดนรถชนไม่เป็นไร
โอ้โห
เนี่ยเหรียญเนี้ยประสบการณ์ของเหรียญเนี้ย
ประสบการณ์เยอะมากเลยเอ็น
อ่า คือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยเป็นพระเกจิที่หลวงพ่อเงินบอกว่าเก่งกว่าท่าน
ใช่
อ่า นะครับหลวงพ่อน้อยนี่เป็นเป็นเป็นวัตถุมงคลนี่คือตำรวจก็ใช้โจรก็ใช้แม่ค้าก็ใช้
ครับ
เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญหอระฆัง เป็นเหรียญที่สมัยก่อนเนี่ยใครก็อยากดูใครก็อยากได้ใครก็อยากดูเป็น
ใช่
อ่าผมยังไม่เห็นเหรียญนี้นะแต่เอาว่าสมัยก่อนที่เขาสอนผมก่อน
ครับ
นะครับ อ่า หูเหรียญมีเส้นน้ำตก หลังคอมีเส้นขีดสองเส้น
อืม
เหรียญจะเป็นผื่นเหมือนผิวคางคก
ครับ
จำมาแบบนี้ อ่ะไปดูกัน เหรียญจะเป็นผื่นเหมือนผิวคางคกเนี่ย เนี่ยเขาบอกเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยต้องเป็นผด
อืม
อ่าเห็นไหมเหรียญต้องเป็นผด
ครับ
อ่าเหมือนผิวคางคก นี่ก็คือตามตามสูตรเห็นเต็นเศษเห็นเอ็นเอ็นตรงคอไหม มีเส้นผ่าวิ่งสองเส้น คือตำหนิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นตรงเนี้ยคุณสังเกตนะ เนี่ยจะมีเส้น วิ่งสองเส้น อ่ะเดี๋ยวไปดูเห็นหรือเปล่า
หลังรถไฟ
อันนี้คือศึกษามาสมัยก่อนไง
ครับ
เห็นไหม อ่าผิวเนี่ยต้องเป็นผื่น เหมือนผิวคางคก
ครับ
อ่า อ่าที่เขาสอนมานะครับสรุปแล้วตอนนี้ของเกมก็มี
ใช่
แต่มาถึงนะตรงเนี้ยผมบอกหยิบมาปั๊บ กระไหลตรงยุค
ครับ
นะครับเหรียญเป็นเหรียญแกะบล็อกสด ตัวหนังสือ มีรอยต่อยัน คือหยุดเคี้ยวเม็ดมะขามแป๊กได้ไหมแอดมิน นะครับนิดนึง แอดมินผมเคี้ยวเม็ดมะขามนะ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ไม่มีทางใกล้เคียงครับ คือไอสิ่งที่เราคิดว่าใกล้เคียงอะ ฟังเข้ามาว่าเก๊ดีแต่ผมถามจริงๆคุณเคยเอาแท้กับเก๊มาวางในมือไหม ถ้าเราศึกษาพระโดยฟังอย่างเดียวอะ เราก็จะกลัว พอเวลาฟังมากๆกลัวมากไม่มีความมั่นใจ อารมณ์เดียวคนว่ายน้ำอะครับ กลัวมากว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่
อารมณ์เดียวคนหัดขับรถอะกลัวมากๆไม่กล้าหัดขับรถ นะแต่คนขับรถเป็นเขาก็นะสบายไปทั่วบ้านทั่วเมือง เหมือนพระเครื่องเหมือนกัน นะครับเซียนพระเขาไม่อยากให้คุณฉลาดหรอกถ้าคุณฉลาดเดี๋ยวเขาหลอกคุณไม่ได้ มีภาพออกไหมฮะฉะนั้นของคือคุณเคยคุณคิดว่าเก๊ดีมีเนี่ยเคยเอาแท้กับเก๊วางเทียบกันไหม ถ้ายังไม่เคยก็ขอบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อว่ามีพระเก๊ดี อันนี้แท้ก็คือเนี่ยง่ายๆครับ เห็นไหมรอยต่อยัน คมมากเลยไหมเนี่ย อะไรคือรอยต่อยันคือการแกะสลักบนบล็อกเหล็ก นะ กระไหล่ตรงยุคบล็อกจริง จบแล้ว เนี่ยท้ายวิธีผมเนี่ยดูแท้เกได้ภายในไม่เกินสิบวินาที คือถ้ารอยต่อยันถูก แกะบล็อกสดไอ้ตำหนิต่างๆมีโดยออโต้
ใช่
แค่นั้นเองครับ นะตำหนิต่างๆมันมีโดยออโต้แต่ถ้าดูตำหนิก่อนเนี่ย คุณมีโอกาสโดนพระเก๊เพราะอะไรตำหนิของเก๊มันทำได้ แต่กระไหลมันจะย้อนไปทำให้ถึงยุคอะมันทำไม่ได้ มันจะไปแกะบล็อกจริงอะมันทำไม่ได้มันได้แค่ถอดซิลิโคน นะอันนี้ก็คือเหรียญ นะหอระฆังหลวงพ่อน้อยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยอดนิยม มากประสบการณ์ เนี่ยวันนี้ผมก็หยิบแต่นะพระเครื่อง เด็ดๆอ่ามาให้เพื่อนๆ อันนี้พ่อแพร วัดพิกุลทอง ตะกรุดทองคำอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นพิมพ์คะแนน อ่ะอันนี้ คุณต้องรู้งานเลี่ยมก่อนว่างานเลี่ยมเนี่ยมันเก่าจริงหรือมันแกล้งเก่า
อืม
อ่าคุณต้องดูให้รู้กันว่างานเลี่ยมเนี่ยมันเป็นงานเลี่ยมเก่าจริงหรือแกล้งเก่า ถ้างานเลี่ยมเก่าจริง ใช่ไหมแน่นอนอันนี้ต้องแท้
ครับ
คือถามว่าเราดูพระแท้หรือเก๊เราเราหาว่าอะไรที่บ่งบอกถึงความเก่า
ธรรมชาติ
พลาสติกเนี่ยก็บ่งบอกถึงความเก่าได้
อืม
ทำไมสิงห์หลวงพ่อมุ้ยจึงเล่นเลี่ยมเดิมเพราะเลี่ยมเดิมเขาบอกความเก่าได้
ครับ
เนี่ยพลาสติกแบบนี้คือเก่าแน่นอน อ่ะแล้วเราก็ไปคลำกันต่อว่าเนี่ยอันเนี้ยเจ้าของก็ต้องบอกแน่นอนว่าที่ไหน
ครับ
ถูกไหมแต่เราจะเชื่อเขาได้หรือไม่ได้เราต้องดูจากวัตถุมงคล
ใช่
เพื่อนๆว่าเนี้ยที่ไหน เนี่ยคุณฟังผมเนี่ยคือผมก็ถ่ายทอดหลักการวิเคราะห์ของผมให้เพื่อนๆเลย อันไหนที่ไม่จริงคิดว่าไม่ใช่นะฮะโต้แย้งมารับฟังแต่เราต้องหาข้อสรุปกันให้ได้นะพูดเอามันเราไม่เอาเราเอาพูดให้ได้ข้อสรุป เพื่อนๆว่าที่ไหนอ่าเห็นไหมคราวเนี้ยถ้าเราเจอแบบเนี้ย ถูกป่ะ เราจะ แขวนใช้เราจะอาราธนาเป็นหลวงพ่ออะไร หรือวันหนึ่งมีคนมาขอเช่าเราเราจะตีราคาเราจะตีราคาเป็นหลวงพ่ออะไร อ่ามีคนตีเป็นพ่อทาบ แน่นอนครับอันนี้เขาก็บอกผมเป็นพ่อทาบแล้วก็บอกขึ้นผึ้ง
อืม
แล้วสีผึ้งหลวงพ่อทาบก็สีเขียว
ครับ
อ่าตรงตัว เอาง่ายๆว่าสีผึ้งพ่อทาบแค่เม็ดถั่วเขียวก็หลายพัน
ครับ
เอาว่าขนาดเขาบอกว่าหลวงปู่ทิมวัดละหาไร่จะทำลูกอมต้องเอาสีผึ้งพ่อทาบมาทา
ใช่
ผมจะเชื่อได้ไง ว่าเป็นพ่อทาบ อ่ะอย่างแรกคือแท้ก่อนป่ะ
อืม
โอเคพลาสติกแบบนี้ต้องมีปีสองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้อ่าพลาสติกตรงยุค มีโอกาสแท้แล้วอ่าพลาสติกตรงยุคสองพันห้าร้อยฟ้าๆเนี่ยอันเนี้ยเออมีโอกาสแท้แล้ว นะครับสองพันห้าร้อยขึ้นมาเนี่ย พลาสติกเก่าแล้ว เนี่ย พลาสติกมีตอนไหน พลาสติกเริ่มมี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่า
อืม
ต่อมา ที่รองด้วยกระดาษสีเนี่ย
อืม
อ่ารองด้วยกระดาษสีข้างล่างเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับสิง
ครับ
เราจะคุ้นเคยกับสิงตัวเล็ก
จิ้วจิ้ว
ๆอ่าจิ๋วๆที่แปะลงไปในกระดาษ ซึ่งสิงเหล่านั้นก็จะเป็นสิงหลวงพ่อหอม
อ๋อ
วัดซากหมาก
สัก
พ่อหอมซากหมากอยู่จังหวัดอะไร
ระยอง
ระยอง
พระธาตุก็ระยอง
อ่าพอทาบก็ระยอง
ระยองเคยผ่านวัด
ปู่ทิมก็ระยอง ฉะนั้นแล้วอันนี้ถ้าบอกเป็นระยองมันไทยธนาวุฒิไง
ใช่เลย
ใช่เลยอันนี้นี่ นะน้ำไทยธนาวุฒิได้ไงใช่เลยนะครับเริ่มสนุกเริ่มสนุกถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเราก็ได้คุยกัน เห็นไหมฮะฉะนั้นเจ้าของผมบอกเนี่ยพอทาบ เออเราจะเชื่อไม่เชื่อก็เออเอออย่างนี้อย่างอย่างนี้เชื่อได้
ครับ
เพราะสีผึ้งมีความเก่าตะกรุดมีความเก่าตะกรุดแท้หรือเก๊ส่องก่อน พอเราไปส่องปุ๊บ เออตะกรุดมีรอยจาน เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือรอยจาน เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยถลอกถลอกเนี่ยคือรอยจาน
อืม
อ่าตะกรุดรอยจานทะลุออกมาขนาดเนี้ย อ่ามีอักขระแน่อ่าแท้แล้ว
อืม
อ่า นะเอ้ยเขาเอาตะกรุดอะไรมาเลี่ยมใส่ก็ได้มั้ง อ่ะเราคิดต่อไปอีกเราต้องเราต้องระแวงเราต้องระแวง
ครับ
อ่าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่นขยับมาขยับนู่นนี่อ่าเขาเอาตะกรุดอะไรมาเลี่ยมใส่ก็ได้มั้ง ผมก็ระแวงเหมือนคุณอะแต่พอมาดูปุ๊บ เฮ้ยอันเนี้ยเลี่ยมมาหลายสิบปีแล้ว เออถ้าเลี่ยมมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยสมัยก่อนของไม่มีราคา อ่าของแบบนี้สมัยก่อนยังขายไม่ได้ยังไม่มีราคา อ่า <coughs> นะครับ เคยได้ยินผู้ใหญ่บอกมาสีผึ้งพ่อทาบจะเป็นสีดำๆเอาง่ายๆสีผึ้งทำจากอะไร
อืม อืม
อ่าสีผึ้งทำจากอะไร อ่าสีผึ้งก็คืออะไร ขี้ผึ้ง
อืม พึ่งจริงๆอะ
แล้วขี้ผึ้ง สีอะไร เขาบอกเราได้ แต่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เรา
ใช่
<coughs> เออใช่ไหมสีผึ้งสีอะไร อ่าใช่เราต้องระแวงไว้ก่อนฉะนั้นอันนี้เลี่ยมมาโอ้โหเก่ากึกแสดงว่าตอนนั้นของขายไม่ได้
ครับ
อ่าเขาไม่เขาเขาไม่เลี่ยมมาขายแน่นอน
ใช่
อ่าอันนี้ข้างหลังเป็นกระดาษสีคือเหมือนกับสิ่งพ่อหอมระยองเหมือนกันโอเคเข้าจะได้เป็นระยอง
ครับ
อ่ามีคนบอกสีสีผึ้งเป็นสีดำ แล้วลูกอมปู่ทิมอ่ะที่เขาเคลือบสีผึ้งอ่ะสีอะไร
เขียว
เขียว
ใช่
อ่าถ้าบอกสีผึ้งต้องสีดำลูกอมปู่ทิมต้องทิ้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ง่าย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 ๆอ่ะเนี่ยคือขอบคุณครับที่ถามในคำถามก็จะต้องมีคำตอบกัน ฉะนั้นเพื่อนๆคิดว่าสีผึ้ง พอทาบ จะสีดำ หรือเป็นสีเขียวแบบนี้
สีเ
อ่ะก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือเราเล่าสู่กันฟังใช่ครับนะฮะ ถ้าถามจริงๆแล้วสีพึ่งพระธาตุที่ที่เห็นนะ ก็คือสีเขียว นะครับอ่ะ อันนี้ก็ อยากได้อะไรก็ถามกันนะ อ่าอยากได้ใช่ครับก็ที่เขาลงกับลูกอมปู่ทิมก็สีเขียวอะนะครับ อืมอันนี้ โอ้โห อันนี้น่าจะนะ ทุกคนต้องรู้จักดี เดินเข้าหูระยองอ่าคำพูดนี้เข้าหูประจำก็เขาพูดได้นะครับบางคนจำแล้วก็เอามาพูดต่อแต่เราสามารถจะวิเคราะห์ได้ ครับขอบคุณครับ ใช่ครับสุดสุดยอดเอามาเล่าสู่กันฟังดีมากนะคราวนี้ถ้าเราเจออะไรแบบที่มันวิเคราะห์แล้วมันไม่ตรงอ่ะเราก็จะได้ไม่ต้องใส่ใจนะคำพูดนั้น นะครับอ่ะอันนี้ อันนี้คือหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือเล็ก ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินครับ เชื่อเชื่อเชื่อเหลือเกินว่า เป็นพระในฝันของทุกคน
ใช่
เพราะถ้าเป็นกระไหลทอง มันจะเป็นสิ่งที่หายาก
ครับ
เอาง่ายๆเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ทองแดงลมดำสมมุติว่าห้าหมื่น
ครับ
อัปปาก้าห้าหมื่น
ครับ
กระไหลทองสองแสนห้า คือกระไหลทองเนี่ยเขาทำน้อยสมัยก่อนต้องใช้ทองคำแท้ทำเขาทำน้อย
ครับ อืม
ฉะนั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับหลังตัวหนังสือว่าจะเป็นเหรียญถ้าเป็นกระไหลทองแพง
ครับ
อ่าแพงนะฉะนั้นถ้าเป็นแบบกระไหลทองวันนี้ก็ต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่พึงปรารถนา
ครับ
ของนักสะสมพระกันทุกผู้ทุกคน
ครับ มันเกี่ยวกับกรรมการไหม
ก็ เขาก็คือจริงๆเขาทำแจกคนพิเศษ
อ๋อ
อ่าเขาทำแจกคนพิเศษอาจจะ คนที่อุปการะ
ครับ
อ่า
อืม
นะฮะ ดูยังไง แต่องค์เนี้ยเขาโชคดีค่อนข้างดูง่าย อ่าค่อนข้างดูง่ายดูยังไงคือเพื่อนๆจำเสี้ยน เล็กๆคือก็คือบล็อกจริงอ่ะ
ครับ มีรอยกระแทก
อ่าคือบล็อกจริงอ่ะพระปั๊มอ่ะครับ พระปั๊มอ่ะก็คือเหมือนเหรียญปั๊มอ่ะ
อืม
เห็นไหมฮะเขาก็จะมีร่องรอยของการแกะบล็อกจริง อ่าคือตอนเราบอกเลยว่าเส้นสายฝนเนี่ย บางคนเรียกเส้นสายฝนจะมีขวาง
อืม
กับมีนอน
ครับ
นะ จะมีแต่ถามผมนะ
ครับ
ผมชอบเส้นแบบนอน
อืม
เพราะของเก๊มันทำแบบตรง
โอ้โห
คือต้องบอกว่าผมก็คร่ำหวอดอยู่ทั้งงานแท้และงานเก๊เอางี้ก่อน นะครับอ่าถ้าของของของเก๊นะมันจะเป็นเสี้ยนตรง นะเสี้ยนตรง นะถ้าเราเจอแบบนะ เสี้ยนแนวนอนแบบนี้ปลอดภัย
ครับ
นะครับอ่าอันนี้ก็ตามกาลเวลาก็มีสนิมขึ้นเล็กน้อยสนิมเนี่ยก็ใช้ดูพระแท้เกได้นะ
ครับ
ผมจะบอกให้สนิมเขียวเนี่ยใช้ดูแท้เกได้ด้วย เพราะสนิมเขียวแท้เป็นแบบนี้ถ้าสนิมเขียวเก๊มันจะเป็นชินสีแต่ง นะอันนี้ก็คือดูให้เป็นบล็อกจริงนะครับ ดูให้เป็นบล็อกจริง เปียกทองไม่เปียกงานเปียกทองอ่ะคุณต้องย้อนไปดูไลฟ์ผม
อืม
งานเปียกทองคือเอาทองเนี่ย นะเผาละลายไปกับผิวพระเลย
ครับ
ถ้าทองหลุดพระเขาแหว่งอ่ะ เขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ครับ
นะฮะใครบอกว่าเปียกทองคือพูดได้ แต่ไม่ใช่หรอกครับ อ่าพูดอะได้เปียกทองแต่ไม่ใช่หรอกครับ นะกระไหลทอง นะ บางคนก็พูดเอาเท่ไงพูดอัพราคาคือบางครั้งเขาอยากจะพูดอัพราคาเปียกทอง
อืม
แต่ บางอย่างเราอย่าเพิ่งเชื่อง่าย
ครับ
อ่าบางอย่างเราอย่าเพิ่งเชื่อง่าย อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด อันนี้ก็ต้องบอกว่า นะครับถ้าเป็น ลมดำธรรมดา ก็น่าจะประมาณสักแสนเศษๆ
ครับ
แต่พอเป็นกระไหลทองก็ นะฮะดนุพลแก้วการ ที่สุดของแจ้
อ๋อนี่โอเค
อ่านะครับ อ่าก็จะเป็นดนุพลแก้วการนะที่สุดของแจ้ ก็ เรียกว่าเอาลมดำมาสิบ